มีที่ดินว่างเปล่าอย่าปล่อยเฉย แปลงที่ดินเป็นสินทรัพย์โกโก้ที่ยั่งยืน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีที่ดินว่างเปล่า แล้วอยากเพิ่มมูลค่าในที่ดินของคุณ ติดตามได้ครับ สวัสดีครับผู้ชม CACAONOMIC วันนี้เรายังอยู่กันในซีรีส์พิเศษครับสำหรับคนที่มีที่ดินแต่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ หรือยังไม่มีไอเดียในการทำที่ดินให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น และคนที่กำลังมองหาการลงทุนในพืชเศรษฐกิจที่มั่นคง มีอนาคต ถ้าคุณคือคนหนึ่งในนั้น วันนี้คุณอาจจะได้พบคำตอบใหม่จากโกโก้ไทยครับ คุณรู้ไหมครับว่าวันนี้ในประเทศไทยมีที่ดินว่างเปล่าอีกหลายล้านไร่ที่ยังไม่ทำให้เกิดมูลค่า และมีค่าใช้จ่ายในด้านภาษีซึ่งจะแพงขึ้นทุกๆปีคำถามคือจะดีกว่าไหมถ้าเปลี่ยนค่าใช้จ่ายประจำปี ให้กลายเป็นรายได้ที่ยั่งยืนด้วยการปลูกโกโก้กันครับ ต้นโกโก้ปลูกได้ในหลายจังหวัดครับ ตั้งแต่ภาคใต้กลางเหนือจนตะวันออกใช้พื้นที่เพียง 3-4 เมตรต่อต้น โกโก้อายุยืน 30-40 ปี ให้ผลผลิตเร็วเพียง 2-3 ปีเท่านั้น ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ที่ดินของคุณที่ว่างเปล่า วันนี้กลายเป็นสวนโกโก้อินทรีย์ที่สร้างรายได้ปีละหลายแสน จนถึงปีละเป็นล้าน ถ้าคุณสามารถเพิ่มมูลค่าทางผลผลิตมันได้ วันนี้คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องปลูกเองดูแลเองนะครับเพราะผมเองมีประสบการณ์ และมีไอเดียมีแนวคิดครับจากประสบการณ์ที่ทำโกโก้และเดินทางไปดูเกษตรกรที่ทำโกโก้มาแล้วทั่วประเทศทำให้ผมเนี่ยคิดถึงไอเดียที่เหมาะกับเจ้าของที่ดินแปลงใหญ่ ผมว่ามีถึง 3 โมเดลครับที่เหมาะสมกับการที่คุณจะเริ่มต้นในธุรกิจโกโก้ได้ ข้อที่ 1 เลยครับปล่อยเช่าที่ดินระยะยาวให้กับบริษัทที่มีความสนใจในการปลูกโกโก้ 2. ร่วมทุนกับบริษัทโกโก้ครับเพื่อบริหารที่ดินและการแบ่งผลผลิตกัน แบบมีสัญญาที่ชัดเจน 3. ใช้ที่ดินของคุณเป็นฐานผลิตในการสร้างแบรนด์โกโก้ ใช้ที่ดินของคุณเป็นการสร้างฐานผลิตเป็นการ cooperate กันสำหรับบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโกโก้อยู่แล้ว วันนี้เราไม่ได้พูดเพียงแค่พืชเกษตรครับ แต่เรากำลังพูดถึงโมเดลการทำธุรกิจที่จับต้องได้ และสามารถสร้างเป็นสินทรัพย์ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานของคุณได้อีกด้วยครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของที่ดินมองหาโอกาสใหม่ๆ โกโก้คือหนึ่งในคำตอบที่แข็งแกร่งและมั่นคงที่สุดในช่วง 10 ปีจากนี้ครับ พบกันใหม่CACAONOMIC ในตอนหน้า ผมจะพาไปดูหลักฐานความสำเร็จของเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ ที่สามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินที่เขามี วันนี้สามารถสร้างเป็นรายได้ให้กับครอบครัวของเขา และกำลังเติบโตตามผลผลิตของโกโก้ที่มีอายุมากขึ้นที่ให้ผลผลิตมากขึ้นครับ